แนะนำสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนได้นะคะ ก็จะ ถ้าเราพัฒนาได้ก็จะเรื่องของการลดภาระในการดูแลเบื้องต้นของภาครัฐด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้เนี่ยในส่วนของขย2เอง อันนี้ก็เป็นค่อนข้างเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เห็นน้องบอกว่า สำหรับขย2คือขย 1เนี่ยเขาทราบมานานละตั้งแต่25
อืม
มิถุนา57 ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องทำภาษาไทยบอกว่ามันยาวมากเลยเรียกไม่ออกสักที Good Pharmacy Practice ก็คือ GPP
อืม
ซึ่งขย1เองเนี่ยเขาทราบมานานแล้วตั้งแต่ ปี 57
อันนี้เรื่องไป
แล้วก็บอกว่ามี step
ห้องไม่ได้เหมือนกัน
แต่ละขั้น8ปีครบแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่ตอนเนี้ยไปเนี่ยเราจะต้องมีมาตรการที่จะต้องทำตามกฎหมายนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็แจ้งขย1เตือน 3 ครั้ง 3 ครั้งแล้วให้โอกาสครั้งที่1เดี๋ยวเรามาช่วยกันเนาะมาช่วยกันปรับมาช่วยกันพัฒนายังไง
ครับ
ครั้งที่2ครั้งที่3อย่างเงี้ยค่ะ ให้โอกาสในด้านที่ฝ่าฝืนถ้าจำตัวเลขไม่ผิด 5 ครั้งเลยนะคะ เห็นไหมคะเขาให้มาแบบช่วยช่วยช่วยมากๆเลยช่วยช่วยแล้วเนี่ยก็ขอความร่วมมือทางผู้ประกอบการก็คือต้องช่วยในเรื่องนี้ด้วย
ช่วยอะไรเนี่ยให้
คือค่ะ
บอกว่าเป็นร้านยาปั๊บเนี่ยเขาก็มหาวิทยาลัยเขาก็รับเข้าไป
อืม
แต่บางทีเด็กมันก็เรียนไม่ไหว
อื
นี่นะไฟมันเป็นอย่างนี้
ม
ลูกหลานยาใช่ไหมคะสมัยก่อนที่เขา
ครับ เออ
ใช่
ไปเรียน
เออร้านขายยาเนี่ยเขาก็บอกว่าอย่างหัวเฉียวอย่างตอนนี้ทางเชียงใหม่ก็
ค่ะ ค่ะ อืม
ช่วยแล้วก็ทาง
ค่ะ
บางแสนเนี่ย
ค่ะ
บอกร้านยาแล้วก็ประธานชมรมร้านขายยาก็เซ็น
เดี๋ยวนี้เรื่อยๆแล้วเนาะถ้าเป็นลูกร้านยา
เออให้ว่าเป็นลูกร้านยาจริงเป็นสมาชิกชมรมร้านขายยาจริงเขาก็รับเลย
อ๋อ ลูกหลาน
เรียนเภสัชเนี่ยไม่ได้ยากเหมือนเมื่อก่อน
อืม
ไม่ได้ยากเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าตอนนี้มีมหาลัยเอกชน
ครับ
มีรุ่นน้องคนหนึ่งเนาะเจ้านั่นอะไปเป็นอาจารย์อยู่ม.บุรพาบอกว่า
ทำ
ตอนนี้เนี่ยอาจารย์อะต้องมีหน้าที่หาเด็กเข้าไปเรียนนะคะ
หมดเนี่ย ไม่มี
พูดกันดีกว่าเนาะอย่างนั้นนะคะก็เลยจะบอกว่าตรงนี้เนี่ยพอเป็นส่วนของขย2เองเนี่ยเท่าที่คุยกับน้องๆที่อยู่หน้างานนะคะหน้างานก็คือหนึ่งในเรื่องของเราจะต้องปรับในเรื่องสถานที่ ห้องอะไรเราก็โอเคละเพียงแต่ว่าเราต้องดูคือจัดการจัดเรียงเนาะจริงๆตอนนี้ดูเรื่องการจัดเรียงมากกว่าให้เป็นระเบียบเป็นสัดส่วนแล้วก็ในเรื่องของความสะอาดนะคะ
ผมบอกแล้วผมจะขออนุญาตเลยทางนี้บอกแล้ว บอกแล้วเภสัชจะบอกผมว่าเอาให้ถ่ายมาแล้วก็จะพิจารณาแล้วก็จะบอก
เอ่
คุณจะต้องให้มันเป็นยังไง จะดีนะฮะ
อ๋อดีดีคือที่มาประเมินตนเองเนาะทางร้านส่วนใหญ่น่าจะมีการปรับปรุงในระดับหนึ่งแล้วแต่บางร้านก็อาจจะเป็นส่วนน้อยก็ได้เนาะก็อาจจะมีหลักเกณฑ์ที่อาจเราจะต้องทำอะไรเพิ่มอ่ะมันจะมีอะไรที่เพิ่มการจัดเรียงแล้วอาจจะต้องมีป้ายมีส่วน
อันนี้เจ้าของร้านจริงชื่อนพวรรณจันทคุณาภาสนะครับ ครับชื่อร้านจันทร์ทรงโปรดอยู่อำเภอน้ำปาดครับผม
ผมสุรัตน์เหล่าขจรเจริญกิจฮะร้านจงเจริญเภสัชอำเภอเมืองครับ
ผมร้านเทวันเภสัช คลองโพนะครับ อุตรดิตถ์ขอบคุณ
ผ่านทุกวันค่ะ
ผมสุเทพนุกุลเสาวรัตน์ ร้านลุงชัยเภสัชหน้าซอยเลยครับอำเภอเมืองครับ
ชื่อนริศรารัตนอาจนะคะจากตัวแทนรัตนเภสัชอำเภอท่าปางค่ะ
สวัสดีครับนิติเดชตรงนี้ครับร้านจีชูรสดครับขออนุญาตมาสังเกตการณ์ เป็นขอยอมที่ว่ายังหาไม่
ร้านรักษาเภสัช อำเภอท่าปาง ค่ะ ร่วมจิตค่ะ
ตั้งสองกองชัยเสริมพงษ์ปรมาศรีอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
เคยไปเยี่ยมร้านด้วยบ้านโคกเคยไปค่ะ
พอดีผมไม่อยู่พอดี
ครับ ผมรุ่งโรจน์เพียรปัญญารักษ์ครับ ร้านลุงจืนพรซี ตลาดอำเภอตอนดันตลาดบ้านแก่งครับ
มาด้วยกันใช่ไหมคะโอเคค่ะเดี๋ยวท่านถัดไปนะคะ
ฮัลโหลครับผมบริพัตรศรีพงษ์พัฒน์นะครับร้านเล็กเองครับอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ครับ
นี่รุ่นลูกแล้วเนาะ
รุ่นลูกครับ
สวัสดีค่ะ พิชานันท์ศิลาวัฒนากิจอยู่ร้านรุ่งเรืองฟาร์มาซี2ค่ะ อำเภอท่าปาง ตำบลร่วมจิตค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านรักษาเภสัชวิชาการรักษาอยู่อำเภอท่าปางจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะร่วมจิตค่ะ
มาด้วยกันหน้าคล้ายๆกัน
มาด้วยกัน
ชื่อเภสัชกรหญิงสุพัชรินทร์สุวรรณเกิดค่ะชื่อเล่นชื่อทิพย์ค่ะนะคะก็อยู่ที่กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคนะที่นี่ค่ะนะคะรับผิดชอบเกี่ยวกับพรบยาเสพติดวัตถุออกฤทธิ์ค่ะก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะคะหรือมีอะไรให้ช่วยเหลือยินดีค่ะยินดีรับใช้ทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็น้องอีกคนนึงนะคะผู้ช่วยค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะเภสัชกรหญิงอัศวพรอัตที่ในนะคะชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะเป็นผู้ช่วยพิธีค่ะ
พอดีได้น้องใหม่มาค่ะก็อย่างว่าค่ะมาอยู่นานๆเริ่มลืมเรื่องยาไปหมดแล้วนะคะได้น้องใหม่มานี่ดีใจมากนะคะยังแน่นปึกในวิชาการนะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวกับทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็ยินดีที่จะรับใช้ทุกคนค่ะค่ะทั้งคู่เลยนะคะทั้งทิพย์และน้องพลอยเลยค่ะ เราอยู่ในไลน์ร้านยาจังหวัดอุตรดิตถ์กันแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวที่จะใช้ช่องทางนั้นนะคะเป็นการติดต่อสื่อสารกันทุกคนนะคะใครมีเรื่องอะไรยังไงก็แจ้งมาเรื่องนั้นได้เลยนะคะถ้าแล้วทิพย์กับน้องพลอยจะทยอยตอบนะคะกับข้อให้คำแนะนำต่างๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ทีมงาน คนอื่นนะคะขอแนะนำตัวนิดนึงก็เป็นช่วยกันในทุกงานนะคะแต่คนหลักก็จะเป็นสองคนนี้นะคะขอเชิญแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมเภสัชกรเสมอเทพเวชวิชัยครับเพิ่งย้ายมาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ได้9 เดือนนะฮะก็ตอนนี้มารับงานพัฒนาศักยภาพผู้บริโภคซึ่งในส่วนของขย1ขย2ขย3เนี่ยก็เป็นแผนที่จะพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องการอบรมความรู้นะครับถ้ามีอะไรให้รับใช้ก็ยินดีครับ
ค่ะขอเชิญท่านถัดไปค่ะ
สวัสดีค่ะเภสัชกรหญิงเกษณีทองมีนะคะดูแลเรื่องพรบอาหาร
ค่ะแล้วก็ หนูนะคะพิชาพรดาวิธรรมเจริญนะคะก็มีร้านขายยาขอยหนึ่งเป็นของตัวเองเหมือนกันนะคะเราก็ต้องปรับตัวเหมือนกันค่ะหนูก็ต้องทำนะคะเพราะว่าหนูก็ไม่ได้100%เหมือนกันเพราะเราก็ทำงานราชการด้วยตอนเย็นเราก็ไปอยู่ร้านอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องพยายามอยู่ร้านให้มากที่สุดตามเวลาที่เขากำหนดเหมือนกันนะถ้าอันไหนที่ หนูตกเกณฑ์หนูก็ต้องปรับตัวเหมือนกันค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะก็จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เป็นสถานการณ์ร้านขายยานะคะขย2ในจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะแล้วก็ต่อด้วยแนวทางการปฏิบัติตามเกณฑ์มาตรฐานนะคะที่กำหนด ของร้านขายยาประเภทขย2นะคะ แล้วก็ต่อด้วยเรื่องของการประเมินตนเองนะคะโดยเภสัชกรหญิงสุพัชรินทร์สุวรรณเกิดแล้วก็เภสัชกรหญิงอัศวพรนะคะค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ